สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชม และติดตามนะครับ คนที่มา ชมใหม่ หรือใครที่ติดตามอยู่แล้วก็จะ เห็นผมทำคลิปต่างๆนะครับเกี่ยวกับการ ปลูกต้นไม้ทำปุ๋ยทำจุลินทรีย์นะครับ ครับวันนี้ก็จะมา ชำกิ่งครับชำกิ่งต้นไม้ที่ได้ตอนมาไว้ครับอันนี้ก็เป็นกิ่งที่ผมได้ตัดมานะครับตัดมาจากต้นที่ได้ตอนไว้ครับก็จะมี ต้น กิ่งพันธุ์ ส้มเขียวหวานนะครับอันนี้ก็ติดลูกมาด้วย เดี๋ยวก็ จะได้ปิดออกนะครับ ปิดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแย่ง อาหารในช่วงที่เรา กำลังเพาะชำนะครับ ครับก็จะมี ต้นใบมะกรูดด้วยครับกิ่งใบมะกรูดอยู่3กิ่งนะครับ แล้วก็ ต้น แผ่บารมีด้วยครับ หรือว่าหูกระจง ส้มเขียวหวานก็จะมีอยู่ 6-7 กิ่งนี่นะครับ มีส้มเขียวหวานมีมะกรูดนะครับ แล้วก็กิ่งมะนาว ใน ที่ผมแช่ ไว้ก็จะ มีส่วนผสม เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู แช่น้ำยาเร่งรากไว้เพราะว่า จะให้เขาได้ ออกรากให้เราเร็วๆนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำยา B1 ตอนที่เรา ตอนกิ่ง เราก็ทาไปแล้ว1ครั้งนะครับ อันนี้ก็แช่น้ำทิ้งไว้ แช่แล้วประมาณ10นาทีครับ ให้ดีก็ แช่ไป สัก30นาทีก็ได้ครับ ครับวันนี้ ก็ไม่ได้มาดูพามาดูกิ่งนะครับ หลักๆก็จะเป็น ดินนะครับดินที่จะ ใช้ในการชำนะครับ อันนี้ก็ได้ทำไปแล้ว หลายรุ่นแล้วนะครับ ดินสูตรนี้ก็ใช้โอเคนะครับ ก็ต้นทุนไม่สูงด้วยครับ หาได้ตามบ้านเรือนทั่วๆไปนะครับ นี่ครับส่วนผสม ก็จะมี อยู่สี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น นี่ครับก็จะเป็นแกลบดิบ ส่วนที่สองก็จะเป็น เปลือกมะพร้าวนะครับเปลือกมะพร้าวสับก็สับเองที่ เก็บมาจาก ที่เราทำ อาหารปอกมะพร้าวเสร็จนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็น นี่ครับ หน้าดินที่ผสมกับแกลบเก่านะครับ ส่วนที่ 4 ก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะเป็นดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่หน้าดินขุยไผ่ นี่ครับก็จะเอา รากเข้ามาด้วยเลยครับ ไม่เป็นไรก็ผสมเข้าไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นแกลบดิบ ยังไม่ได้ผ่านการ หมักนะครับแล้วก็ใช้ไปได้เลยครับ ไม่เป็นอะไรมากครับ ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับเปลือกมะพร้าวก็ แช่น้ำไว้ให้ชุ่มนะครับ จะได้ดูดซึมเข้าไปได้ เร็วนะครับ ถ้าใครหาส่วนผสมได้ ลักษณะนี้ก็ จะลด ค่าใช้จ่ายได้เยอะครับถ้าเราทำ กิ่งตอนกิ่งชำเอง ก็หาได้ตาม ร้าน ทั่วๆไปนะครับพวกเปลือกมะพร้าวใครไม่มีแล้วก็แกลบตามโรงสี ตามบ้านเรือนนะครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูที่ผมได้ชำไว้เป็น กิ่งไทรเกาหลีครับ นี่ครับก็ตัดมาตัวนี้เป็นกิ่งใหญ่ เป็นกิ่งที่แก่ก็ไม่ กว่าจะติดรากครับก็นานพอสมควร ถ้าจะให้ดีก็เป็นกิ่งที่เล็กๆนะครับตัวนี้เป็นกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่มันแก่ครับ นี่มันแก่ก็จะติดรากยากครับ ถ้ากิ่งพอดีก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาหล่น อันนี้เขาผลัดใบทิ้งไปแล้วนะครับหนึ่งรอบ ใบเก่าที่ ติดมาจากต้นเขานะครับ อันนี้ก็ดินเป็นสูตรเดียวกันนะครับอันนี้ผมได้เอาไปไว้ ใต้ต้นไผ่ก็จะมีใบไผ่ปะปนมาด้วยนะครับ นี่ครับพวกนี้ก็ เป็นกิ่งเล็กครับ กิ่งเล็ก ก็ติดเหมือนกันครับ หลังจากชำ ประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับ ดินก็ผสม ส่วนผสม4 ส่วนแค่นั้นครับถ้าใครมีขุยมะพร้าว แบบละเอียดก็ดีครับ นี่ครับต้นนี้ไม่ติดนะครับ ทำไมถึงใช้ดินเพาะชำแบบนี้ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราไปลงทุนเยอะ กับดินเพาะชำแล้ว นี่ครับถ้าเกิดกรณีนี้เกิดกรณีที่แบบว่า เราทำกิ่งตอนแล้วมันไม่ติด มันตายเหมือนอย่างนี้ครับ อันนี้ตุ้มก็แช่น้ำยาเลี้ยงรากเหมือนกันนะครับ เป็นล็อตเดียวกันกับพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะกิ่งที่เป็น แก่เกินนะครับก็ไม่ติด อันนี้เราทำเองกิ่งพันธุ์เราไม่ได้ซื้อ ถ้ากิ่งพันธุ์เราซื้อมาเรามาทำลักษณะ แบบว่าเรา เราซื้อดินมาแพงๆแล้วถ้าต้นพันธุ์เรามาชำแล้วมันตาย มันก็เสียดายเงินครับ อันนี้กิ่งพันธุ์บางคนก็ไม่ได้ซื้อครับที่บ้านก็มี ต้นมะกรูดมะนาว ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ดิน ถ้าลงทุนซื้อก็ซื้อเฉพาะ แกลบครับแกลบดิบ ถ้าใครไม่มีหน้าดินขุยไผ่ก็หน้าดินทั่วๆไปก็ได้ครับ แล้วก็มะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับ เปลือกมะพร้าวสับใครหายากก็เอาเป็นขุยมะพร้าวก็ได้ครับ จากนี้ก็จะได้ ผสม ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ส่วนผสม เดี๋ยวผมขออนุญาต ผสมก่อนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่าย ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับ โอเคครับ เราก็ได้คลุกส่วนผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ส่วนผสมก็จะมี แกลบดิบ หน้าดินขุยไผ่ แล้วก็หน้าดินตรงที่มีแกลบเก่าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมะพร้าวสับ สูตรนี้ก็ ถ้าซื้อก็ประมาณ ตีเป็นงบก็ไม่ถึง100ครับ เพราะแกลบก็ใช้เพียงแค่ ประมาณ ครึ่งกระสอบเองครับ แล้วก็หน้าดินก็หาได้ทั่วๆไปครับใครมีหน้าดิน ที่ทำสวนอยู่แล้วก็ เปิดหน้าดินสวนนั้นมาเพราะว่าเขาจะมีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ผสมปุ๋ยลงไปนะครับ ก็แต่ก่อนผมก็ ซื้อ พวกดินที่เป็น ดินเพาะชำนะครับถุงละ20 บาท ส่วนมากเขาก็จะมี เป็นแกลบเผาแล้วก็ หน้าดินเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็มะพร้าวสับ ส่วนมากเราเอามาชำต้นไม้แล้วต้นไม้ที่เราตัดมาใหม่ๆแบบนี้ ส่วนมากจะไม่รอดครับ เพราะว่ารากเขายังไม่ได้แข็งแรง ถ้าดินเป็นประเภทนั้นมันจะเค็มครับ เค็มจากแกลบแล้วก็ เขาอาจจะใส่ปุ๋ยใส่มูลสัตว์ลงไปด้วยมันจะเค็มกว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าดินส่วนนี้จะจืดครับ รากต้นไม้ เราเพิ่งตัดมาเขายังไม่ได้แข็งแรงครับ ตัวนี้เป็นส้มเขียวหวานนะครับ ก็จะได้ เอาลูกออกก่อนนะครับก่อนที่จะชำ นะครับถุงก็ถุงเพาะชำเราทั่วๆไปนี่นะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็ใส่ถุงใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ถุงที่เลือกใช้ก็เป็น6x12นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวประมาณหนึ่งนะครับ ผมอาจจะแบ่งเป็นสองคลิปให้ดูนะครับ หรือยังไงก็อาจจะรวมกันเป็นคลิปเดียวก็ได้ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น กิ่งมะนาวครับ กิ่งมะนาว รากก็ออกมาสวยเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมตอน กับ ต้นพันธุ์ผมเองนะครับอันนี้เป็น มะกรูดครับ นี่ครับ ต้นใหญ่สวยเลย ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะติดหรือเปล่า อันนี้เป็นต้น หูกระจงนะครับ ต้นแผ่บารมี เพราะว่าถ้าเราซื้อดินพวกประเภทนั้นมา ส่วนมากต้นไม้ที่เราตอนมันจะไม่รอดครับ ดินเขาจะเค็ม เพราะเราตอนถ้าเป็น กิ่งมะกรูด หรือพวกมะนาวเนี่ย จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนครับ กว่าจะติดราก กว่ารากจะออกเต็มมาประมาณนี้นะครับ ต้น ส้มเขียวหวานก็ เหมือนกันครับ กว่าจะได้รากมากว่าจะ เอามาชำติด ถ้าเราทำดิน จืดๆหรือดินที่ไม่มีปุ๋ย ดินที่มี พวก เปลือกมะพร้าวเขาจะดีครับเขาจะอุ้มน้ำช่วย เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย น้ำไม่ขาด ต้นกิ่งพันธุ์สามารถ ดึงน้ำไปใช้ได้ ต้นพันธุ์เราก็จะรอดครับ ครับต่อจากนี้ไปผมก็จะ บรรจุใส่ถุง แล้วก็ ชำกิ่งครับ เอากิ่งใส่ลงใน กระถางใส่ในถุงเพาะชำนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ตั้งกล้องสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูสัก ถุงหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาดินลองไป สวนหนึ่งครับ1 ใน 3ของถุงเพาะชำนะครับจากนั้นเราก็จะเอา ต้นพันธุ์เราลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัด ออกนะครับตัวนี้ใช้เป็นเคเบิลไทนะครับ ก็จะสะดวกกว่าที่เรา ใช้เชือกฟางครับเพราะว่าดึงแล้วก็รัดก็จบเลยนะครับแล้วก็เอากรรไกรตัดทิ้งแล้วก็เสียบลงไปปลูกเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผม สาธิตให้ดู นะครับ